กับเรื่องราวของคุณปอ ผู้หญิงที่แขนขาลีบมาตั้งแต่เกิด แต่ด้วยพลังใจจากครอบครัวครับ และความหวังที่จะทำเพื่อน้องมาฝึกฝนจนมีความสามารถในการเย็บปักถักร้อยมาหารายได้เพื่อครอบครัว แล้วคุณปอจะใช้ความสามารถที่มีนี้เพื่อผ่านอุปสรรคอะไรอีกบ้าง ไปรับชมกันต่อได้เลยครับ
อ้าวอันนี้คือการเริ่มต้นนะทั้งการที่จะไปเรียนหนังสืออ่านออกไปพัฒนา ถักนู่นถักนี่แล้วโครเชต์มันยากกว่าทั้งหมดไหม
ยากกว่าทั้งหมดค่ะ
ไปเกี่ยวข้องกับเขาทำไมก็มันยาก
อยากทำค่ะ หนูชอบความสวยงามความละเอียด
โอ
พอ้ถักแล้วมีสมาธิ
อ้าวแล้วใครสอนล่ะ
ก็มีแม่คนที่บ้านนะคะเขาถักกันแต่ตอนนั้น
อ๋อเขามีเขาถักกัน
ใช่หนูนั่งดูเขาอยู่แต่ว่าหนูไม่มีอะไรเลย
อืม ใช้ดูเอานะ
ใช่แล้วก็หนู
เออมีคนถักอยู่ไปดูเขา
<chuckles> ค่ะ
เครื่องมือก็ไม่มีแล้วหนูทำไงอ่ะ
มีพี่เขาให้เข็มเล่มเล็กๆเล่มหนึ่ง
เข็มก็คือเข็มถักใช่ไหมถักโครเชต์
ใช่ค่ะ หนูไม่มีไหม แต่ว่าหนูเอาไหมที่หนูเย็บผ้า
มาถักละ
หนูไปเอาด้ายเย็บผ้ามารวมกันหลาย
ก็ได้ทั่วๆไปมาพันเพิ่มมาเหรอ
ๆ หนูหนูต้องเอามาให้มันเป็น สาม เส้น สี่ เส้น ห้า เส้นให้มันเป็นเส้นเดียวกัน
เออ โอ้โหดูวิธีคิดนะคุณแม่ นะท่านผู้ชมดูนะ ใจไม่มีท้อเลยอ่ะอุปกรณ์ก็ไม่มีนะเอามาพันมาพันทำก็ไม่เป็นไปดูเขา
ค่ะ แล้วเขาก็
อ่ะ
ก็หนูก็บอกว่าให้สอนหนูหน่อย เขาก็สอนให้หนูถักโซ่ขึ้นมา
อ่าถักโซ่ก่อน
แล้วเขาก็ แม่เขาก็สอนทำอย่างนี้อย่างนี้นะ แค่นั้นแหละค่ะ หนูก็ทำมาตั้งแต่
ได้เลย
วันนั้นเลย
โอ้โห ทีนี้นะท่านผู้ชม มาชื่นใจกันหน่อย อ่าวิสาหกิจชุมชน ทำไมถึงเอางานของคุณปอ ไปวาง
หัวหน้ากลุ่มท่านประธานนะคะประธานกลุ่มเขาก็มาเจอหนูถัก
อ่า
เขาก็เลยถามว่า เอ้ย น้องปอถักไหมเป็นด้วยเหรอ
อ่า
ก็เลยบอกอ๋อเป็นค่ะ
ครับ
เขาก็เลยบอกว่าถักกับป้าไหม
อ๋อ
หนูไม่มีไหม
โอ้
แต่วันนั้น เขาก็เลยพายายหนูไป แต่ว่าหนูได้มาโลเดียวนะคะ หนึ่งกิโล
อ่า
หนูก็เลยถักได้
อ่า
หมวก ได้กระเป๋า ได้ผ้าพันคอ
โอ้โห
ส่งเขาไป แล้วหลังจากนั้นเขาก็ป้อนงานมาเรื่อยๆเรื่อยๆ
โอ้นี่ไงเห็นไหม ก็ไปวาง
ค่ะ
แล้วก็
ขายได้
ขายได้ ขายได้ตรงนี้แหละ จำได้ไหมขายได้ไปไปไปตอนนั้นกี่ชิ้นประมาณไม่น้อยกว่ากี่ชิ้นเนี่ย
ตอนแรกหนู ที่ได้เงินมาหนูได้เหลือกลับมา ห้าร้อย กว่าบาท
นั้นมาก
ดีใจมากเลยตอนนั้นหนูครั้งแรกที่หนูส่งงาน
ที่ได้แบงค์ห้าร้อยเนาะเคยได้มากถึงเท่าไหร่ฮะเท่าไหร่หรือวันละเท่าไหร่
เกือบหมื่นนะคะเดือน
ได้เป็นหมื่นนะ แต่ว่านับเป็นเดือนนะเพราะว่า หลายชิ้นกว่าจะได้ชิ้นหนึ่งนี่ยากมากนะแต่สามารถหาเงินหมื่นได้ ก็คือประเภทแบบนี้ไหมใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ประมาณอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อันนี้เป็นเสื้อใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เสื้อเสื้อนะท่านผู้ชมดูนะผมให้ทายนะท่านผู้ชมอย่างเสื้อตัวนี้ประมาณใช้เวลาเท่าไหร่
หนูใช้เวลาห้าวัน
ห้าวัน ให้ท่านผู้ชมทายว่าตัวนี้หนึ่งหมื่นหรือห้าพันอ่ะราคาเท่าไหร่คุณปอ
หกร้อยบาทค่ะ
หกร้อยบาทครับ หกร้อยบาทเท่านั้นเองอุ้ยอย่างนี้ก็ต้องอะไรราคาก็ย่อมไปอีกสิเอาหมวกเท่าไหร่คะ
หนูขายหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทค่ะ
ประมาณ หนึ่งเก้าเก้านะครับ เอาตรงนี้อีกหน่อยให้จบที่กระเป๋าย่ามคล้ายๆอย่างเงี้ยอันนี้ก็สวยนะท่านผู้ชมอันนี้เท่าไหร่คะ
สองร้อยห้าสิบค่ะ
หนึ่งห้าศูนย์ สองร้อยห้าสิบนะเนี่ยนะเนี่ยเอาเนี่ยราคาอยู่ประมาณเนี้ย พูดถึงตัวเอง และชมผู้หญิงคนที่ชื่อปอคนนี้ให้ฟังหน่อย
เขามาพูดว่าเธอเก่ง เธอทำได้ ไม่ว่าจะเจออะไรก็ผ่านไปได้
แล้วเวลาผู้หญิงคนที่ชื่อปอเขาท้อแท้ เขาได้รับกำลังใจด้วยวิธีอะไรครับ
หนูก็จะนึกถึง กำลังใจดีๆที่หนู จากจากจากตัวหนูแล้วก็จากรอบๆข้าง
ทุกๆคนที่ให้มาใช่ไหม
ใช่
ก็ ตรงนั้นแหละใช่ไหม ที่ส่งน้องจน
จบ
น้องมาพูดอะไรกับพี่คนนี้
น้องเขาก็ ไม่พูดอะไรหรอกค่ะแต่เขาก็ดีใจ
เอางั้นพี่พูด ถึงน้องคนนี้หน่อยแล้วว่าภูมิใจที่เราสามารถเป็นอย่างนี้แต่ว่า เป็นหนึ่งในการที่เป็นกำลังใจให้น้องและทำให้น้องจบ ระดับปริญญาตรีได้
ค่ะก็ยินดีค่ะทุกวันนี้เขาก็ช่วยเหลือพี่อยู่
อ่า
ก็ขอบคุณเขามาก
อ่า
หนูก็ดีใจนะคะที่เขาตั้งใจเรียนจนจบไม่เกเรไม่อะไรเลยค่ะภูมิใจมากๆเลยค่ะ